สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะผม วันนี้ผมก็มานำเสนอนะผมเห็ดเข็มทองทอดกรอบ สูตรนี้เป็นสูตรเคล็ดลับที่ไม่ลับนะครับผม เราจะใช้แป้งทอดกรอบ ยี่ห้อใดก็ได้ แป้งข้าวเจ้า ผงฟู น้ำปูนขาว แป้งสาลีนะครับผม ประมาณนี้ นั่นก็คือปูนขาวของคุณย่าครับผม เราจะเอาปูนขาวไปละลายน้ำนะผม แล้วก็ให้มันตกตะกอน เราก็ตักเอาแต่น้ำใสๆนะ อ่า โอเค นะครับผม วัตถุดิบก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็มีเห็ดเข็มทอง เราสามารถ อ่า โรยเกลือผสมในแป้งไป หรือเราจะใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยก็ได้ หรือจะผสมพริกแกงลงไปก็ได้นะผม อ่ะทีนี้เรามาดูอัตราส่วนในการผสมแป้ง แป้งทอดกรอบสามส่วน แป้งข้าวเจ้าหนึ่งส่วน แป้งข้า อ่า แป้งสาลีหนึ่งส่วนนะผม ปูนขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงฟูครึ่งช้อนชานะผม แล้วก็ผสมลงไป เราจะใส่พริกแกงลงไป ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่น้ำตาลนิดหน่อย แล้วแต่เรานะครับผม ผสมลงไป ผสมด้วยน้ำเย็นนะผม ผสมด้วยน้ำเย็น แล้วก็ตีตีตีทิ้งไว้ให้แป้งมันทำปฏิกิริยา ห้าถึงสิบ นาทีนะผม สูตรนี้ผมทำขาย อ่า อ่า สูตรนี้ทำขายได้นะครับผม แล้วก็ทำขาย อ่า ผมได้สูตรมาเนี่ย สูตรนี้ทำขาย แล้วก็มีร้านเจอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผม อ่า ประมาณนี้ ไปหา เอ่อ ไปซื้อทานได้นะผม ผมก็ได้สูตรมาจาก อ่า อ่า เขาเรียกว่าคุณพี่ๆนะครับผม คือไปกับพี่ๆ เราจะรับงานโต๊ะจีนนะผม โต๊ะจีนเจ รับงานมงคลต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลงานบุญ เราใช้สูตรนี้ตลอด เราทอดเช้าเย็นก็ยังกรอบ แม้แต่ฝนตกก็ยังกรอบ ใช้เห็ดเข็มทองสดตัดขาสะบัดเศษๆออกแล้วก็ฉีกไปเส้นๆนะครับผม ประมาณนี้นะผม สูตรนี้กว่าผมจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายนะผม ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม แต่ผมได้สูตรมาผมก็อยากจะแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้สร้างอาชีพ ได้ส่งเสริมคนทานมังสวิรัติทานเจเพื่อสุขภาพกัน จุดประสงค์ที่ทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อเป็นไดอารี่ของตัวเอง และก็เพื่อแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านนะผม เราใช้น้ำมันปาล์มในการทอด ไฟไม่ร้อนเกินไป ไม่อ่อนเกินไป เอาพอดีๆนะ อืม ประมาณนี้ ถ้าเราชอบแป้งหนาเราก็ละโรย เอ่อ ละลายแป้งให้มันข้น ถ้าเราชอบ เอ่อ ในคลิปผมไม่ค่อยชอบแป้งหนา ผมก็จะโรยแบบบางๆนะครับผม ประมาณนี้ ก็คือ เอ่อ ละลายแป้งให้ ให้แบบว่าไม่เหลวเกินไป ไม่ข้นเกินไป ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าชอบหน้าหนาก็โรยข้นๆนะ เราใช้ไฟแบบอ่อนๆ แบบปานกลางไม่ต้องแรงนะผม เพราะว่ามันจะได้กรอบนอก เอ่อ มันจะได้กรอบๆ แป้งมันจะสุก เห็ดก็สุกพอดี ถ้าเราใช้ไฟแรง แป้งมัน สุกแล้วแต่ข้างในมันยังไม่สุกเนาะทีนี้เราจะโรยแป้งเอ่อพูดผิดขออภัยโรยผงปาปริก้าไปก็ได้นะผมโรยโรยไปแล้วแล้วขยับขยับขยับใส่หม้อขยับขยับขยับอันนี้ทำให้เด็กทานนะครับผมประมาณนี้อืม ลักษณะก็จะประมาณนี้ ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อย สูตรอัตราส่วนดูใต้ลิงก์ ชอบคลิปก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมก็ทำคลิปหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นคลิปของการท่องเที่ยวสัตว์เลี้ยงอาหารธรรมะอะไรก็เข้าไปดูไปชมกันได้นะครับผมขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ